สวัสดีครับ เรียกหนูว่าไอ้จ๊าบตรงนี้มีแต่คนเท่ๆมีแต่คนเฟี้ยวๆมีแต่คนจับจ๊าบแล้วพี่จะยังไงดีครับถ้าหนูอยากจะเลี้ยงยีราฟเคยเลี้ยงแมวแล้วมันไม่เท่
สวัสดีครับ ผมนายเอ๋ปันลงทิมจากบริษัทคุณเฮงยานยนต์หนึ่งเก้าเก้า Surin ครับผม วันนี้จะมานำเสนอสินค้า เอส Series เป็นแบบผ้าคลุมรถ แบบแรกนะครับ เป็นแบบผ้าคลุมรถแบบสปอร์ตครับผม นี่ฮะ ที่สองนะครับ เป็นแบบ เซมเบอรี่ครับผม ต่อมานะครับก็จะมานำเสนอวิธีการใช้วิธีวิธีการใช้ผ้าคลุมรถครับผม
เคยเลี้ยงแมวแล้วมันไม่เท่ไม่ใช่หนูมันไม่ใช่ตา จ้าของแท้จ้าของแท้จ้าตัวปลอมหัวจ้าของแท้จ้าของแท้จ้าของแท้จ้าตัวจริงตัวมาจากของแม่จะไม่งงงิงงงงงงแงถ่ายรูปฟุ้งฟิ้งกุ้งกิ้งกองแกงน่ารักตุ๊กติ๊กปุ๊กปิ๊กกองแกงจ้าของแท้จ้าของแท้จ้าตัวปลอมหัวจ้าของแท้จ้าของแท้จ้าของแท้ จ้าตรงนี้มีแต่คนเท่ๆมีแต่คนเฟี้ยวๆมีแต่คนจับจ้าบแล้วพี่จะยังไงดีคะถ้าหนูอยากจะเลี้ยงยีราฟเคยเลี้ยงแมวแล้วมันไม่เท่ไม่ใช่หนูมันไม่ใช่ตา จ้าของแท้จ้าของแท้จ้าตัวปลอมหัวจ้าของแท้จ้าของแท้จ้าของแท้จ้าตัวจริงตัวมาจากของแม่จะไม่งงงิงงงงงงถ่ายรูปฟุ้งฟิ้งกุ้งกิ้งกองแกงน่ารักตุ๊กติ๊กปุ๊กปิ๊กกองแกงกินจุ๊บกินจิ๊บ
ครับประโยชน์ของผ้าคลุมรถนะครับ กันฝนกันแดดกันลมครับผม ครับหาซื้อได้ที่บริษัทคุณเฮงนะครับผมทุกสาขานะฮะ ราคาเป็นกันเองครับผม ย่อมเยา พบกันใหม่ที่หน้านะครับสวัสดีครับ
It's no okay พอได้จะแม่ให้หนูร้องให้หนูเต้นให้หนูเล่นอะไรก็